ขอคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นไง
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ติ๊กอยู่ที่หมู่บ้านคีรีวงศ์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาจะมีกิจกรรมที่ขึ้นชื่อมากมาตั้งแต่อดีตเลยก็คือ การทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาตินะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่กลุ่มบ้านใบไม้ค่ะเขาจะมีหลายกลุ่มมากเลยนะคะ แล้วที่นี่ก็คือเป็นมีพี่อุไรที่จะคอยให้ความรู้นะคะ เราก็มาทำกิจกรรมผ้ามัดย้อมกันนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ทุกอย่างล้วนเป็นศิลปะนะคะ เราก็จะใช้หนังยางกับผ้าสีขาวแบบนี้ วันนี้เราจะทำย้อมด้วยเปลือกมังคุดค่ะ ซึ่งเปลือกมังคุดเนี่ยนะคะจะให้สีออกสีส้ม ในขณะที่ถ้าเจอสีที่ออกสีเทาๆนะคะ อันนั้นจะมาจากสตอ
สตอใช่ค่ะจากสตอค่ะ
สตอนะคะ แล้วก็อีกอย่างมีลูกเนียงด้วยใช่ไหม
มีลูกเนียง มีลูกเนียง มีสตอ
ค่ะ แล้วก็มีมังคุด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้เราเอามังคุดเนอะ
เราเอามังคุดค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
แต่ของพี่พิมจะเสร็จแล้วนะคะ
ว่า อะไรนะคะ
สีแดงแจ๋
อุ้ยแดงแจ๋เลยใช่ไหม
ตู้เลยในถัง
เห็นไหมคะว่า
แต่ว่าพอย้อมออกมาแล้ว
เรามัดแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ เรามาดูกันว่า
เรามาลุ้นกันนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย
ผ้าของเราจะเป็นสีอะไร
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่ติ๊กสนใจมากที่สุดก็คือว่าของที่อยู่ข้างบนค่ะ
สวยมากอันนี้เรา
อันนั้นเป็นของสำเร็จค่ะ ไม่ต้องทำเลยนะคะ เดินมาถึงก็ไปซื้อได้เลยค่ะ เราไม่ต้องมาจินตนาการว่ามันจะออกมาในรูปลักษณ์แบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อันนี้ติ๊กพอดีกว่าค่ะ เดี๋ยวติ๊กไปดูข้างบนนะคะ จะพาไปดูที่สวยมากเลยค่ะ
ตามไปกันเลยค่ะ
พี่อุไรค่ะ